สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายวันนี้ ทาวานด้า มาร์วันไฮดาวรุ่งดวงใหม่ของทัพจิ้งจอก แผนงานของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์โดยที่สโมสรกำลังเตรียมทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในประเทศ เบรนแดน โรเจอร์กำลังพูดถึงศักยภาพของปีกวัย สิบแปด ปี หลังจากที่เขาประทับใจกับผลงานของนักเตะดาวรุ่งในเกมพรีซีซั่นกับเบอร์ตันและวีคอม โอกาสของทาวานด้า มาร์วันไฮกับเลสเตอร์ซิตี้จะยังไม่ถูกรีบดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนื่องจากเบรนแดน โรเจอร์ต้องการให้นักเตะรายนี้พัฒนาฝีเท้าอีกสักระยะ ดาวเตะวัย สิบแปด ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีซีซั่นสองเกมแรกของพวกเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยโชว์ฝีเท้าและความคิดสร้างสรรค์ทางด้านฝั่งซ้ายในเกมกับเบอร์ตันและวีคอม เขาถูกจับตามองจากโรเจอร์ในการเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งเขาเป็นผู้ทำแอสซิสต์อันดับต้นๆของทีมและได้รับการตอบแทนให้เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาถูกกำหนดให้เป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในฤดูกาลที่จะถึงนี้ซึ่งโรเจอร์จะคอยจับตาดูความก้าวหน้าของเขาผู้จัดการทีมตระหนักดีถึงศักยภาพที่เขามีอยู่ ผมเฝ้าดูเขาอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาอายุ สิบแปด ปีหรือประมาณนั้นและเขามีศักยภาพแต่ยังต้องปรับปรุงอีกมากโรเจอร์กล่าว หากมาร์วันไฮได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่มันจะเป็นอีกเรื่องราวความสำเร็จสำหรับสถาบันอะคาเดมี่ของสโมสร มาร์วันไฮเกิดในซิมบับเวและย้ายไปที่อังกฤษเมื่ออายุได้สองขวบและเข้าร่วมทีมเยาวชนของเลสเตอร์ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเช่นเดียวกับฮาวิบานฮัมซาชาดูรีเคนนันดิวบิลี่ฮอลและลุคโทมัสที่มาก่อนหน้าเขา เขาหวังว่าจะฝ่าฟันไปได้หลังจากเติบโตขึ้นมาระดับเยาวชนของสโมสร เช่นเดียวกับฮาวิบานซึ่งมีพ่อผู้เป็นพ่อที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพมาร์วันไฮก็มาจากครอบครัวด้านกีฬาพ่อแม่ของเขาเป็นนักกีฬาทั้งคู่โดยพ่อของเขาคือเจฟฟี่เป็นนักวิ่ง สี่ร้อย เมตรให้ซิมบับเวในการแข่งขันกีฬาเครือจักรภพปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และปี สองพันสอง ดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้ได้รับประสบการณ์ครั้งแรกในการสัมผัสทีมชุดใหญ่เมื่อเขาถูกส่งรายชื่อให้เป็นตัวสำรองนัดคว้าชัยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนพฤษภาคมเขามีความสุขกับประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ขณะที่โรเจอร์บอกให้เขาแสดงศักยภาพที่มีออกมาเมื่อมีโอกาส นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับทาวานด้า มาร์วันไฮนักเตะดาวรุ่งที่โชว์ฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมในสองนัดแรกของเกมปรีซีซั่นจนทำให้โรเจอร์ต้องออกมาชื่นชมและยอมรับในการพัฒนาของนักเตะแต่ต้องส่งไปเล่นกับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก่อนในซีซั่นนี้เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การมาของแจ็ค กรีลิชจะช่วยจิ้งจอกคว้าชัยคอมมูนิตี้ชิลด์ เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์นี้โดยที่พวกเขาแข่งขันกันเพื่อชิงถาดแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ เลสเตอร์ซิตี้กลับมาที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์นี้เป็นครั้งที่สองในระยะเวลาไม่ถึงสามเดือนเกมดังกล่าวมีขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนสนามแห่งนี้ครั้งสุดท้ายคือนัดที่เลสเตอร์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการชูถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรก เลสเตอร์ลงเล่นรายการนี้เป็นครั้งสุดท้ายในการเปิดหัวฟุตบอลอังกฤษเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เมื่อพวกเขาพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบหก โดยประตูจากเจสซี่ลินการ์ดและซลาตันอิบราฮิโมวิชทำให้ยูไนเต็ดชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง คราวนี้เลสเตอร์ซิตี้ต้องพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่ต้องการถ้วยใบแรกของฤดูกาลก่อนเกมนี้แชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกดูเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ให้กับแจ็ค กรีลิชกับทีมแอสตันวิลล่าโดยตอนนี้นักเตะพร้อมที่จะตัดสินใจว่าอนาคตของเขาจะอยู่ตรงไหน กรีลิชสร้างความประทับใจทั้งในและต่างประเทศเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้การพูดคุยถึงอนาคตของเขาและกัวร์ดิโอลามีความชัดเจนมากขึ้น หากดาวเตะทีมชาติอังกฤษตัดสินใจย้ายไปที่เอติฮัดสเตเดียมเขาอาจจะได้ลงเล่นพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างไรก็ตามการย้ายทีมของแจ็ค กรีลิชอาจเป็นประโยชน์กับเลสเตอร์ซิตี้ท่ามกลางความสนใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวหากสโมสรยืนยันการเซ็นสัญญากับกรีลิชการย้ายทีมสำหรับแฮร์รี่เคนจะเป็นปัญหาทางด้านการเงินสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เว้นแต่พวกเขาจะมีการขายผู้เล่นคนสำคัญในทีมออกไป หมายความว่าแม้สโมสรจะสามารถระดมทุนได้อีกหนึ่งร้อยล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญาแฮร์รี่เคนแต่ก็ไม่น่าจะจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นได้ก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ นั่นจะเป็นข่าวดีสำหรับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อดูจากสถิติการทำประตูของเคนกับทีมของพวกเขา ในเกมที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ สิบหก เกมของแฮร์รี่เคนกองหน้ารายนี้ทำไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด ประตูโดยรวมถึง หนึ่ง ประตูในเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วทำให้เลสเตอร์ซิตี้พลาดอันดับที่ สี่ เป็นฤดูกาลที่ สอง ติดต่อกัน ด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลายอมรับแล้วว่าเขาอาจใช้ผู้เล่นชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหลายคนที่จะใช้ในการพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่เวมบลีย์ เช่นเดียวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะไม่ได้เจอกับแฮร์รี่เคนหมายความว่าพวกเขาจะมีโอกาสที่ดีในการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสร นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตก่อนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราจะต้องเจอกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังไล่ล่านักเตะชั้นนำของลีกอังกฤษมาร่วมทีมซึ่งจะส่งผลต่อแมตช์วันเสาร์นี้อย่างมากหากนักเตะทั้งสองรายเกิดย้ายขึ้นมาจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่าย สวัสดีครับ